มุทีไม่มีเหี้ยหาอะไรเลย สารเนหาเงินเอาไปซื้อนมให้ลูก ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมมุทีมุทีสารเนไม่มีเหี้ยอะไรเลยมุที ใช่ไหมล่ะ เออ มุทีนี่สารเนไม่มีเหี้ยหาอะไรเลย สุดท้ายก็ไหว้สวย มุทีไม่มีหาเลย สุดท้ายก็ไหว้สวย หนักหนักหน่อยก็กราบตีนเขา ใช่ไหมล่ะ เออ สุดท้ายนี่ก็กราบตีนเขาสารเนนะมุทีไม่มีเหี้ยอะไรเลย ให้เกียรติครอบครัวตัวเองบ้าง ถ้าตัวเองไม่รู้เรื่องหาเหวอะไรเลยก็เงียบกิ๊บ แต่สารแนเพราะต้องการยอดวิวก็เข้าใจอยู่ ไม่รู้เรื่องหาเหวอะไรเลย ไหวสวย หนักๆหน่อยเขาจะฟ้องร้องหาเหวเลยกราบตีนไอ้เหี้ย ใช่ไหมล่ะ เออ ส่วนไอ้เตี้ยนี่ก็ไม่มีอะไร สุดท้ายเจียนตัวแล้วมันก็ได้วิชา วิชาอาคมมาจากมาจากใครมาจากลูกพี่มัน แถไปแถแถ รอดูสิว่าเมื่อศาลตัดสินแล้วพวกหาเหวมันจะแถเป็นยังไง ไอ้เจ้าแก่ว่าได้ไง ไอ้เจ้าแก่นี่ ถ้ามันไม่มีใครส่งข้อมูลให้มันนะ มันก็ดู YouTube คนนั้นคนนี้แล้วก็เอามาวิเคราะห์กัน ก็ไม่รู้เรื่องเหียหาอะไรเลย มันไม่รู้หาเลยเลย ถ้าผมพูดถึงเนื้อในอยู่ในคดีนะ มึงตอบให้ได้ในพวกสารเลว เออ หมาตัวไหนนั่งวันที่อะไร หมาตัวไหนวันที่สิบสองนั่งอยู่ถังน้ำแข็งกรเดช มึงตอบมาสิ ไอ้พวกสารเดว ถ้ามึงรู้ลึกรู้จริง หมาตัวไหนนั่งอยู่ข้างบ้านแม่ชมพู่ นั่งอยู่ นั่งอยู่ เนี่ยถังน้ำแข็ง ไอ้กรเดชน่ะ ตอบมาสิ มุนีตอบมาสิ มึงมีภาพไหม กูมีภาพ ไอ้เตี้ยมึง มึงตอบมาสิ เจ้าแก่ตอบมาสิ น้าชอตอบตอบมาสิ อย่ามาสารแน ใส่เสื้อสีแดงด้วยเฮียเอ้ย มึงตอบมาสิวันที่สิบสองหมาตัวไหนมันทั้งนั่งอยู่ในถังน้ำแข็งน่ะ นั่งอยู่บนน้ำแข็งกรเดชน่ะ เออ วันที่พระมานี่กูใบ้ให้สุดๆแล้ว ตอบกูมาสิ เออ ทุกคนอยู่ในครอบครัวเขาตั้งอกตั้งใจอยู่ด้วยกัน แต่ไอ้สารแหนนี่ไปนั่งอยู่ทางน้ำแข็งกรเดชนู่น แม่นบ่ล่ะ เออ นี่ผมบอกแล้ว ตั้งแต่เด็กตั้งแต่เด็กหาย ตั้งแต่น้องหาย กูนี่โอเค กูยอมรับว่ากูชอบถ่ายคลิป กูชอบไลฟ์สดยอมรับยอมรับ แต่มันก็เป็นหลักฐานมัด มัดแน่นไม่ใช่หรือว่า ใครทำอะไรอยู่ที่ไหน ฮะ อย่ามาสารแหนไอ้พวกสารเลว ถุย แม่นบ่ล่ะ มึงอย่าสามสารแหนเพราะขึ้นศาลเขาต้องดูหลักฐาน เขาไม่ดูน้ำลาย เขาไม่ได้ดูน้ำลาย กูพยายามออมซอมกับกับลูกพี่มึงแล้ว แผ่นซีดีแผ่นนั้นมึง มึงบอกว่าอะไร ไม่มีเหี้ยอะไรเลยใช่ไหม <laughs> แผ่นซีดีที่ผมจะให้ลุงแผ่นนั้น พวกมึงสารแหนว่าไม่มีอะไรใช่ไหม มึงอย่าน้ำตาซึมก็แล้วกัน เพราะอะไร เพราะมันมีคลิปเสียงอยู่ในนั้นไงไอ้เหี้ยเอ้ย ได้ยินบ่ล่ะ เออ มันมีคลิปเสียงอยู่ในนั้น เข้าใจบ่ ห้าขวสูปึกแมงเถอะวะ ได้ยินบ่ล่ะ เออ เข้าใจบ่ ก็มันมีคลิปเสียงอยู่ตอนนั้น เพราะอะไร ในโทรศัพท์ยายสมควร ตั้งการบันทึกเสียงอัตโนมัติไว้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว อย่ามาสารแหน <laughs> เออ นี่เดชะบุญนะ เวรกรรมมันมีจริงนะ เออ โทรศัพท์ยายสมควรเนี่ย มันมีการตั้งตั้งบันทึกเสียงอัตโนมัติ ถ้ามีเสียงโทรเข้านะ เข้าใจบ่ <laughs> เอ้า เออ บอกได้ไง ถ้ากูพูดแล้วมึงจะนอนไม่หลับไง อ้าวมึงแถมาสิ แถมาสิ แถมาสิ สูแถมา อยู่ <laughs> แถมา บอกแล้วว่าอยู่ในแผ่นซีดีเนี่ย เออ ก็จะให้ ก็จะเอาไปให้ไง นี่พวกมึงแม่งสาระเลว แม่งด่ากูชิบหาย โอ้ยไอ้พวกควาย แม่นบ่ล่ะ อยู่ในคลิปเสียงนั่นน่ะ มึงใช้โทรศัพท์ใครโทรลงมาจากบนภูเขา ภูเหล็กไฟ เออ แป้งเบิดมันนี่แหละกูเนี่ย แล้วทีนี้คลิปเสียงต้นฉบับเนี่ย <laughs> มันก็อยู่ คลิปเสียงต้นฉบับเนี่ยมันก็ยังอยู่กับน้าแตอยู่ เออ ภาษาอะไร ภาษาอะไรกับขนาดทุบโต๊ะกูยังบันทึกเสียงไว้เลยอย่ามาสารเนเพราะกูอ่านคนออกว่ามึงมีนิสัยยังไงไง เออ นี่โทรมาหายายสมควรไม่คิดหรือว่ากูจะบันทึกเสียงไว้ อย่ามาสารเน เก่งหลายประสูน <laughs> เอ้า อุตส่าห์อุตส่าห์จะเอาคลิปเสียงไปให้แล้วนี่โอ้โหมึงมึงนี่เห็นอีดากดำนี่ดีกว่าดีกว่าน้าแตเลยเหรอโอ้ยห้าขวบมึงเอ้ย <laughs> เออ แล้วทีนี้ อยู่ที่ เอาถามตรงๆอยู่ที่บ้านลุงน่ะลุงกับป้าณตอนนั้นมีโทรศัพท์กี่เครื่อง ฮะ สูมีโทรศัพท์จะเครื่อง กูถามแน่ นี่ถามหน่อยมีโทรศัพท์กี่เครื่อง แล้วเครื่องที่ใช้โทรโทรลงมาจากภูเหล็กไฟมันเป็นเครื่องของใคร <laughs> นี่แหละผมบอกเลยอย่ามามีปัญหากันนะแต่เพราะอะไรคนที่จะเป็นทนายโคตรปวดหัวเลยจะบอกให้ ได้ยินป่ะล่ะ <laughs> เอ้าเอาจริงๆเออ พวกมึงอย่ามาสารเนไอ้พวกสิบแปดมงกุฎไอ้พวกมิจฉาชีพ ไม่รู้เรื่องหาเหวอะไรพวกมึงก็สารเน ใช่ไหมล่ะ สารเนไปเรื่อยไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่วันนั้นน้าแตก็โดนถล่มเพราะอะไรโอ้ยน้าแตไลฟ์สด น้าแตไลฟ์สดน้าแตถ่ายคลิปนั่นคลิปนี่โอ้โหโดนด่าชิบหายหลานหายมึงยังมีกระจิกกระใจมาไลฟ์สดมาถ่ายคลิป เอา ก็จะให้ผมทำยังไงก็เจ้าหน้าที่ตำรวจว่ายังไงเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า ใครที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ให้นั่งรอ ใช่ไหมล่ะ ตำรวจแม่งโอ้โหเต็มไปหมดเลย แล้วเขาก็บอกว่า เขาบอกว่ายังไงใครที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ให้นั่งรอ น้าแตก็ไม่ได้ไปไหน แล้วก็มีคนที่เขาสนใจในในคดีเนี่ยเขาก็ทักมาหาน้าแตเยอะแยะมากมายสุดท้ายเนี่ย ผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงผมก็ขึ้นไลฟ์สดตอบหมดเลยว่าเออรายงานสถานการณ์ไปเลยเพราะอะไรก็ตัวเองก็เป็นนักข่าวมาตัวเองก็เคยทำอาชีพอาชีพนักข่าวเป็นตากล้องมาเราก็รู้จักว่ากูจะทำยังไงมาอธิบายอธิบายให้สังคมเขารู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอยู่ในหมู่บ้านกกอกณตอนนั้น เข้าใจไหม สุดท้ายนะแต่โดนอะไร กูโดนด่าเละเลย โดนทัวร์ลงว่าไม่รักด่านอย่างนี้ผมถามเลยแต่ว่าก็เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าใครไม่มีส่วนเกี่ยวข้องก็รออยู่ตรงนี้ เออ แต่เดชะบุญหาเหวโอ้นิสัยผมอ่ะผมเป็นคนชอบถ่ายคลิป ถ่ายคลิปบันทึกเสียงอยู่แล้วขอโทษด้วยเออ แต่ที่สำคัญด้วยความหวังดีจะเอาคลิปเสียงไปให้ลุงแม่งก็ถุยกูอีกแล้วเฮ้ยเอ้ย <laughs> โทรลงมาหาใครนะโทรลงมาจากบูภูเหล็กไฟโทรมาหาใครนะก็โทรมาหายายสมควร ใช่ไหมล่ะเออ ปฏิโต นี่ยังแถแท้แท้ดีนะโอ้ตายหาแล้วพี่น้อง <laughs> นี่ยังแถไปอีกหุ้ยกูละงุดไหล ทั้งงึดทั้งงงพี่น้องเอ้ยนี่ก็แถไปอีก เดี๋ยววันข้างหน้าต่อไป อ่าเดี๋ยวข้างหน้าวันต่อไปเดี๋ยวลุงกับป้ามันยังไงโอ้ยน้าแตนี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้สัมภาษณ์นะเดี๋ยวเขาจะให้สัมภาษณ์น้าแตนี่บ้าไปแล้วน้าแตสติแตกไปแล้วบ้าไปแล้วเออแล้วแต่กูอ่ะกูจะบ้าก็บ้า เอาเอาไปคิดสิพี่น้อง ทุกท่านเอาไปคิดสิ เอาไปคิดพิจารณา ผมถามหน่อยเถอะว่า จะมีใครสักกี่คน ที่อยู่ในครอบครัว ที่รู้จักเบอร์โทรยายสมควร เบอร์โทรยายสมควรเนี่ยมีใครมีใครรู้จักเบอร์โทรยายสมควร ไปถามแม่ชมพู่แม่ชมพู่รู้จักไหมเบอร์โทรแม่ผม เบอร์โทรยายสมควรเพราะผมเป็นคนซื้อให้ เพราะโทรศัพท์เครื่องนั้นเป็นของผม ผมถามเลยเถอะว่าถ้าไม่สนิทกันจริงๆถ้าไม่รู้จักกันจริงๆใครจะรู้จักเบอร์โทรยายสมควร เอาจริงๆเอาจริงๆเออ ถามหน่อยสินี่ถามหน่อยสิ เออนี่เล่าความจริงแล้วอย่า อย่าแบบกระอักเลือดนะ เข้าใจป่ะ ถ้าเล่าความจริงแล้วอย่ากระอากเลือดนะ มีใครไหมที่รู้จักเบอร์ยายสมควร เออ เพราะผมเป็นคนซื้อให้ เบอร์โทรโทรศัพท์เครื่องนี้เป็นโทรศัพท์เครื่องแรกที่ผมซื้อให้แม่ เออ แล้วผมถามหน่อยเถอะว่า อยู่บนภูเหล็กไฟ โทรมาหาเบอร์แม่ได้อย่างไร แล้วไม่คิดหรือว่าน้าแตน่ะ น้าแต ไม่คิดหรือว่าน้าแตก็บันทึกเสียงอยู่ เออ นี่โทรศัพท์เครื่องนั้นเป็นโทรศัพท์เป็นของน้าแตนะ มันตั้งบันทึกเสียงอัตโนมัติเด้งกินบ่หูนะ <laughs> อย่ามาอย่ามาสารแหน่อย่ามาสารแหน่ไง เออ มึงด่ากูใช่ไหมไอ้มุดฮี ไอ้เตี้ยมึงด่ากูใช่ไหม <laughs> มึงสารแหน่ด่ากูทุกวี่ทุกวัน ไอ้เจ้าแก่ใช่ไหมมึงด่ากูใช่ไหม <laughs> ผมบอกเลยพวกนี้เนี่ยไอ้พวกแก๊งสิบแปดมงกุฎมันไม่มีหลักฐานข้อมูลอะไรเลย แล้วศาลเขาจะเชื่อได้ไง ศาลเขาเชื่อหลักฐานที่มี เออ ศาลศาลเนี่ยเขาเชื่อหลักฐานไม่ได้เชื่อน้ำลาย สารเนปฏิโท ผมเคย เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ผมเคยให้ข่าวไปแล้ว กับช่องทีวีช่องหนึ่งช่องแปดอ่ะบอกก็ได้ ถ้าผมเป็นอะไรไปนะผมบอกได้เลยว่าใครทำอะไรกับผม เออ ถ้าผมเสียชีวิตไปผมบอกไปเลยให้เจ้าหน้าที่สืบไปเลยว่าใครมาทำให้ผมต้องเสียชีวิตสืบไปเลย เออสืบไปเลยซูนะ อีหลี <laughs> เพราะอะไร ผมบอกไปเลยอย่ามาเล่นละคร อย่ามาโกหกปิดป้อนกะล่อนตอแหล ถึงทุกวันนี้สังคมโลกต้องเข้าใจแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นอยู่ในหมู่บ้านกกอกแห่งนี้ ทำไมมันยืดยาวทำไมมันสลับซับซ้อนวุ่นวายขนาดนี้ เออ วันนี้ผมออกมาพูด ผมบอกได้เลย ผมผมบอกได้เลยว่า นี่ไอ้พวก เอฟ ซี ฝั่งลุงกับป้าไปเอาน้ำบวบกมากินซะเดี๋ยวกระอากเลือดตายนะ ได้ยินบ่ล่ะ <laughs> แค่นี้ละ สวัสดีครับ